กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว deck Vintage นะครับ ก็จะเป็น Kagero Blazing Flare Dragon นะครับ ซึ่งเป็นสายที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะว่าเป็น deck ที่เน้น retire นะครับ แล้วก็ พูดไงดี retire แล้วก็มีพลังนะครับ เพราะปกติ Overlord ก็คือจะเน้นลุก van ใช่ไหมแต่ผมชอบที่มันแบบ retire ง่ายๆ มีพลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Blazing Flare ก็ตอบโจทย์ผมมากนะครับ ไป ดูที่ตัวเริ่มก่อน ตัวเริ่มนะครับ เป็นคอนโลเช่นเคย ก็ถูกคางเงโร่ ride ทับก็ขยับลงช่อง rear ครับ แล้วก็ Active rear 1 blast แล้วก็บึ้มตัวเอง search หาเกรด1หรือต่ำกว่าที่เป็นคางเงโร่นะครับ โชว์ให้คู่แข่งดูแล้วก็เอาขึ้นมือสับกอง Vortex Dragon นะครับ auto van เมื่อเริ่ม main phase soul charge 1แล้วก็ตัวนี้ power บวก 2,000 จนจบ turn ครับ แล้วก็Mega Blast Active Van rear Soul Blast 8 Counter Blast 5 นะครับ ยิง rear guard คู่แข่ง 3 ใบ เนี่ยแหละ Blazing Flare Dragon นะครับ Text auto van rear ตลอดในช่วง main phase นะครับ ถ้า rear guard ของคู่แข่งถูกนำลง drop zone ในที่นี้ก็คือ retire นั่นแหละ power ตัวนี้บวก 3,000 จนจบ turn ครับ ต่อ boost ข้างหลังสักนิดนึงก็แรงละ แล้วก็ Active Van นะครับ Soul Blast 5 ยิง rear guard คู่แข่ง 1 ใบครับ retire นั่นแหละ ยิงกับ retire ผมใช้ศัพท์เดียวกันนะ Dual Act ก็ auto van rear ครับ เมื่อใบนี้โจมตี ถ้า rear guard ของคู่แข่งมี 2 ใบหรือต่ำกว่านะครับ power บวก 3,000 จนจบ battle Berserk Dragon 2 Counter Blast นะครับ ถ้า van เป็นคังเงโร่เลือก rear guard ของคู่แข่งนะครับ ที่เกรด2หรือต่ำกว่า retire ทิ้ง เฮ้ยทำไมอันนี้มันใช่ไหม Blazing Claw Dragon นะครับ Active Van 1 Counter Blast นะครับ แล้วก็เลือก Iron Tail ในช่อง rear แล้วก็ Gatling Claw ในช่อง rear นะครับ เอาเข้า soul search การ์ดจาก deck นะครับ หา Blazing Flare มา ride และสับกอง ก็เป็นท่า jump ride นั่นเอง ก็จะประมาณสายเหมือนกับไอ Aleph นะครับ แต่อันนี้เป็นแก๊ง Blazing นั่นเอง ซึ่งจริงๆควรทำท่าจัมป์นี้ให้ติดเพราะว่า Blazing Flare มาใช้ soul blast นะครับ ถ้าติดก็คือจะเล่นลื่นแต่ถ้าไม่ติดก็ฝืนนิดนึง Flame Edge Dragon นะครับ auto van rear เมื่อวันนี้โจมตีฮิตนะครับถ้า van เป็นคางเงโร่ เสียงเพี้ยนว่ะ ถ้า van เป็นคางเงโร่นะครับ เราสามารถ soul charge 1ได้ ก็เอามาเติม soul ให้ Blazing Flare นะครับเผื่อ soul ขาดขาดเกินเกินอะไรอย่างนี้ อันนี้ PG คางเงโร่ไม่มีอะไร บ้า คินนารา Active Rear Counter Blast แล้วก็อัลเบนิยาโซนะครับ ถ้า van เป็น คางเงโร่ ยิง rear guard คู่แข่งที่ เกรด1หรือต่ำกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่ต่ำกว่าประจำตัวอะไรมาเนี่ยเกรด1เท่านั้นนะ เกรด1เท่านั้นนะครับไม่ใช่ต่ำกว่า แล้วก็ retire ทิ้งIron Tail Dragon ก็เป็น หนึ่งในไส้ ของ Blazing Claw Dragon ที่ว่าเอามาจำไรนะครับActive Van Rear 1 Counter Blast ตัวนี้บวก 1,000 จนจบ turn ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่มันก็ต้องใส่4อะ มโหรากานะครับ auto rear ตลอดในช่วง main phase นะครับ ถ้า rear guard ของคู่แข่งถูกนำลง drop zone ตัวนี้ power บวก 5,000 จนจบ turn Text ก็จะเหมือน Blazing Flare นะครับ คีฮิวดอ คีดอ หมดแล้ว ก็เป็นคี6ดอ6นะครับ คร่าวๆ decklist ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคครับไปพบ gameplay กันได้เลย
行くぞ。
ขอเลือกเจอเป็นรอยอแล้วกันจะได้ยิงมันๆนะ อุ้ยเริ่มหลัง เหมือนจะจำยากด้วยเดี๋ยว กับ โอ้สวยละ
ヴァンガード。スタンドドロー。
ไม่น่าได้จำแล้ว
ライド。
ฝั่งนู้นไล่เป็นมารอน
ターンエンド。
ไม่ขยับด้วย
私のターン、ドロー。
ตัวแม่ง ไลท์
キル発動。スペリオルコール。
ลงช่องนี้ดีกว่า
コール。
ข้อแห่ แห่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 
ヴァンガードにアタック。
ตีเลยครับ11,000
ノーガード。ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน 15,000 ไม่กัดแน่นอน
ノーガード。
ドライブチェック。
ไลเช็ค
ゲット。ヒールトリガー。
เกตโตฮิลทิกเกอร์แต่ฮิลไม่ได้เพราะว่าศูนย์แดม
パワープラス。
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ฝั่งนู้นก็คีฟรีครับผมก็ฮิลฟรี
クリティカルプラス。
ผัดกันฟรีไป
パワープラス。
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。ライド。スキル発動。
เฮ้ยใช้เทค เหรอ เฮ้ย คอนโลผมบิน
コール、コール。ヴァンガードにアタック。
อุ้ยสวยแล้วไอตัวนี้เป้านิ่งแน่เลย
ノーガード。
ドライブチェック。
เพราะว่ามันลง 7,000 มามันตีแบนไม่เข้านะครับ
ダメージチェック。
เทคอย่างเดียว
ゲット。ドロートリガー。
สวย โอ๊ยโอ้โหเราได้ตัวเอง
パワープラス。
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จั่ว
ライド。
ไลท์เฟมเอท มูฟ ลงมาก่อน นี่ อ่ะโอเค
ヴァンガードにアタック。
เอาแวนตีก่อน ถ้าฝั่งนู้นได้ทิก แต่
ノーガード。
ก็ต้องดูก่อนฝั่งเราได้ทิกป่ะ
ドライブチェック。
ไม่ได้ทิกถ้าฝั่งนู้นได้ทิกเราก็ตีเลียเลย
ダメージチェック。
ไม่ได้ โอ้โหแก๊งปอนเกา
キル発動。
โซชาร์จ
ヴァンガードにアタック。
ตีครับ 11,000
ノーガード。
โอกาสรัวๆดี
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
คีฟรีอีกแล้ว
クリティカルプラス。パワープラス。
ฝั่งนู้นก็น่าจะไลฟ์เป็น ราชาอัลเฟส
ターンエンド。
僕のターン、
เพราะว่าถ้าลงเป็นโซเซเวอร์ไม่คุ้มแน่เลย
ドロー。ライド。
โซก็ไม่ถึงแล้วก็เลียก็มี2ตัว
発動。
เนี่ยหาโซขึ้นแล้ว
スキル発動。
เฮ้ย ใช้เปลืองงี้เลยเหรอ
コール、コール。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
สมมติเรารับใช่ไหมแล้วเราได้ทิก เราก็จะยืน 14,000 ฝั่งนู้นก็ 14,000 ฉลาดปะ
ノーガード。ダメージチェック。ゲット。
นี่ไง
クリティカルトリガー。
ว่าแล้ว
クリティカルプラス。パワープラス。
บอร์ดมันก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
แต่ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องโซนะ
ガード。
2ได้ครับ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
クリティカルプラス。
เฮ้ย อะไรอ่ะ
パワープラス。
เฮ้ย วัดแวนเหรอ
ドライブチェック。
โอ้ย ตกใจหมด อยู่ๆอะไรของมันเนี่ย
リアガードにアタック。
ช่างแม่งปล่อยตาย
ノーガード。
ไล่มาก็จะมีโซ3
ターン。
スタンドドロー。
ยังโอ้ไม่
ライド。
ไลโด Blazing Flare Dragon
コール。
อ้าวยัดเลย
発動。
บึ้ม อาเทค
スキル発動。
Blazing Flare ครับ เห็นยิง
パワープラス。
power บวก 3,000 เอ้ย จริงๆผมพูดผิดนะ ไม่ใช่เห็นยิง เห็นการลง เห็นอะไรวะ เห็นเรียกการคู่แข่งถูกนำลงดรอปนะครับ ถ้าตามจริงก็ต้องพูดแบบนี้
ヴァンガードにアタック。
ช่วงนี้ลิ้นแปลกๆนะ ลิ้นพันมากอะ โอ้โห เอโปน่า2ตัว
ガード。
ขอทิกสักทิกหนึ่งเรียกการจะได้ตีเข้าโอเค
ドライブチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。ゲット。ヒールトリガー。
โอเค
パワープラス。
แต่ถ้าโอนแวนเมื่อกี้ก็สยองกึ่ม แต่ผมไม่ค่อยกล้าวัดแวนพวก2ไดนะครับ ตีนี่ก็น่าจะกาด แต่ว่าถ้าตีนี่อาจจะได้ฮิต
リアガードにアタック。
ตีนี่ดีกว่า
ノーガード。
เพราะผมคิดว่ามันกาดได้อยู่แล้วนะ
発動。
ผมยอมโซชาร์จดีกว่า จะได้เป็นโซ5เทิร์นหน้าจะได้ยิงนะครับ
ターンエンド。
คุ้มกว่า
僕のターン、ドロー。ヴァンガードにアタック。
2ได้จ้ะ เรามี2แดมนี่หว่าจะกักทำไมเยอะแยะ
ガード。
ドライブチェック。
รามิเดส
ドライブチェック。
บัตเบด มีแต่แบงค์เล็กรู้แล้ว
ヴァンガードにアタック。
รับก็ได้
ノーガード。ダメージチェック。ゲット。ドロートリガー。
รับถูกจังหวะว่ะ
パワープラス。
เราได้นี่ โอเค สวยเลย
ターン。
スタンドドロー。
เอ้ย คิ โอ้ คอ เทค ชินาลา ยัด บึ้ม เกต1
スキル発動。
Blazing Flare Power บวก 3,000
パワープラス。
แล้วก็ใช้เทคของ Blazing Flare เองด้วย โซบาร์5
スキル発動。
บึ้ม
スキル発動。
ก็ power บวกอีก
パワープラス。
อ่ะคอไป ถึงจะไม่ค่อยอยากคอเท่าไหร่ ตีแวนครับ 2-3
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
คีเลยจะได้จบ
ドライブチェック。
ไม่มีแล้ว
ダメージチェック。
เอ้ยยังตีเข้าอยู่ เพราะว่าคู่แข่งไม่ได้ตกทิก
ヴァンガードにアタック。
แต่รู้แค่ว่าบนมือมีโซเซเวอร์2ใบ แล้วก็กี้กี้ที่ว่าเพิ่งได้เช็คได้เมื่อกี้
ガード。
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。
เพราะตอนเนี้ยคู่แข่งจะคออะไรมาก็
ヴァンガードにアタック。
จะคอพวกตัวกี้กี้มาก็ไม่ค่อยไอ้นี่แหละเพราะว่า คือบอร์ดมันพังอ่ะคือผมไม่กลัวโซเซเวอร์แล้ว
ガード。
ドライブチェック。
อันนี้คือข้อได้เปรียบของ
ドロートリガー。
แคนคางเงโร่ที่เจอพวก deck ต้องปูบอร์ดอย่างรอย่อนะครับ
パワー。ドライブチェック。
เขาจะเรียกว่า deck แก้ทางอะไรอย่างนี้
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
แต่ว่าถ้าคังเงโดนพังบอร์ดก็เหงานะเพราะว่า คังเงมันไม่มี skill เรียกพวกนะครับ
ガード。
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
แดมแล้วใช่ไหมจั่วโอ้โหเอ้ยไม่ใช่ อะไรเนี่ย
コール。
ข้อ
コール。
ตีเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
17,000
ガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค
ドロートリガー。
ดอทิกเกอร์
パワープラス。
ครั้งนี้แล้วกันจะได้ 20,000
ドライブチェック。
PG 4ใบบนมือ
ヴァンガードにアタック。
ตีเลยครับ 20,000 กาดพอมุ้ย
ノーガード。
อ้าว
ダメージチェック。
ฮิวขึ้นมาทำไงอ่ะไม่ใช่
もう一回。
โอเคผมเล่นอีกรอบแล้วกันครับเพราะว่าไม่ได้ทำท่าจำไรนะ
そうこなくっちゃ。
มา
スタンドドロー。
ผมเริ่มก่อน มีเปอร์เซ็นต์จะทำได้แต่ว่าก็ยังไม่แน่นอน
ライド。
ไลโด
スキル発動。
ผมเปลี่ยน ฝั่งนู้นเป็น
ペリオルコール。
ยูกินะครับ ก็จะเล่นเป็นมาเจ็ตนั่นเอง
ターンエンド。
ซึ่งมาเจ็ตจะเป็นรอยัลที่
私のターン、ドロー。
ปล่อยให้เรียว่างได้
ライド。
เพราะว่ามัน
スキル発動。
คือการดูดอะ ดูด rear guard 2ใบเข้า ก็คือบัตเบดบัตดักนะครับ
コール。ヴァンガードにアタック。
เพราะงั้น rear guard ฝั่งนู้นจะค่อนข้างโบนิดนึง แต่ตอนนี้เราก็กำลังจะโดน
ノーガード。ドライブチェック。
ล้วง
ドロートリガー。
นี่ไงล้วงหนักด้วย
パワープラス。
ダメージチェック。ヒールトリガー。
Heal trigger ไม่ได้ช่วยเลย
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
รับยาวๆ
ダメージチェック。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
เทิร์นผม จั่วปฏิหารไม่มี
ライド。
ถ้างั้นก็ยอม ไอ้นี่หน่อย
スキル発動。
ลงทุน อ้อมโลก นี่ไงเสิร์ช เพราะอยากจำ ตอนนี้คืออยากจำจนตัวสั่นแล้ว
コール。
พอใช้เทค
スキル発動。
บัสซิ่งคอ จำเลยครับ ไลโด นี่ไง เราขึ้น3ก่อนเราส่งพลังนะ พอ เต็มระบบเลย
ヴァンガードにアタック。
ตีแวนครับ
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。ゲット。クリティカルトリガー。
Critical trigger คีแวนพลังนี่
クリティカルプラス。
อันนี้เอาไว้ตัดข้างนู้นนะครับ
パワープラス。
ยกเว้นว่าคู่แข่งจะตก trig แล้วก็โยนพลังให้เลีย
ダメージチェック。
ถ้าบอทมันอยากทำนะ
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
ไม่ทำ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
อู้เบิ้ลคีเลย
クリティカルプラス。
แต่ผมยังตีเข้าอยู่นะ
パワープラス。
リアガードにアタック。
ตัดเลีย
ノーガード。
ヴァンガードにアタック。
เอ้ยเดี๋ยวนะว่าไป ทำไมมันไม่ขยับมีกาเบลออกมาวะ
ガード。
รู้สึกบอทมันแปลกๆนะ
ターンエンド。
หรือว่ารู้ว่าเจอแคงเงโร่ก็เลยไม่ขยับ
私のターン、ドロー。
ไม่นาน
ライド。
คิดว่าน่าจะใช้เทคนะแต่ต้องดูก่อนว่า
スキル発動。
retire ใบไหน น่าจะใบนี้ เอาไม่ใช่
コール。ヴァンガードにアタック。
ปล่อยครับคงไม่คีหรอก
ノーガード。
ドライブチェック。
เช็คได้ Gancelot
ダメージチェック。ゲット。
แต่ผมได้คีฟรี
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
เทิร์นผม จั่วได้คี ถ้าไลท์ก็จะใช้เทคได้เลยแต่ไม่เอาดีกว่า เราอยากเติมเลียนะครับ ข้อ ลองแย่ก่อน
ヴァンガードにアタック。
ไม่รู้ว่าจะปล่อยให้เห็นเปล่า
ノーガード。
อ้าว
ダメージチェック。よし、
อุ้ย
ヒールトリガー。パワープラス。
แต่ฮิวไม่ได้นะ โอ้แต่ว่ามันได้ทิก
キル。
เราก็ต้องมานั่งลุ้นทิกอีก
ヴァンガードにアタック。
ตี
ノーガード。
มา
ドライブチェック。
ขี้มาเลย
ドロートリガー。
ดอก็ได้วะ วนแวน
パワープラス。ドライブチェック。
ไอ้ข้าง บาซิ่งแฟร์ในช่องเรียก็
ダメージチェック。
ตีไม่เข้าแล้ว
ドロートリガー。
ได้ดอย
パワープラス。
จบเทิร์นครับ
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライド。
ไลฟ์เป็นมาเจ็ตไม่รู้ว่า
スキル発動。
ไอ้นั่นครบหรือเปล่า เอาบัตเบดขึ้นไม่รู้มีบัตดาร์กไหมนะ
コール。スキル発動。
ใช้เทคด้วย โอ้โห
コール。
อ้าวไม่มีงี้ก็หวานเจี๊ยบซี่
ヴァンガードにアタック。
เมื่อกี้ฝั่งนู้นออกไป2แล้ว ลองรับแล้วกัน3 แดมอยากลุ้น
ノーガード。
ドライブチェック。ドロートリガー。
ดอเฮ้ยดอโคตรบ่อยเลย
パワープラス。ドライブチェック。
ダメージチェック。
รับเลยรับเลย
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
Damage check โอ้ยตัวเล่นลง damage zone หมดเลยแล้วเราจะจั่วได้
ターンエンド。
trig ใช่ไหมเนี่ย
私のターン、ドロー。
ไม่ใช่ฮะ
コール。
ข้อ
コール。
เทค ของคุณ
スキル発動。
กินนารา ยัด บึ้ม เทคบาซิ่งแฟร์ครับ บวก 3,000
パワープラス。
และเทคของ
スキル発動。
มโหรกาบวก 5,000 อันนี้จะบวกเยอะหน่อย
パワープラス。
แล้วก็ใช้เทคของบาซิ่งแฟร์อีกทีนึง
スキル発動。
อ่ะ ยิงเบสเลย เดี๋ยวมันยัดแล้วสวย เทครันอีกรอบหนึ่งครับ
スキル発動。
บวกอีก 3,000 แล้วก็ตรงนี้บวกอีก
パワープラス。
5,000
スキル発動。パワープラス。
อ่ะต่อบูส 4,000 เป็น 20,000
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน มือมันหนามากเลยนะ
ガード。
ドライブチェック。ゲット。
เกตโตดอทิกเกอร์
ドロートリガー。
พลังนี่
パワープラス。
เคสวย
ドライブチェック。
ไม่แย่ โอเคได้อยู่ อันนี้ 18,000
ヴァンガードにアタック。
เพราะว่าไม่ได้เอาอะไรไปตอบ
スキル発動。
อุ้ยลิ้นเป็นไรเนี่ย
パワープラス。
ไม่ได้เอาอะไรไปตอบบูนครับก็เลย เบานิดนึง
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
คีมันไปเยอะละ
ヴァンガードにアタック。
แต่ข้างนี้ 24,000กาด 10,000 ก็พอนี่หว่า อ๋อเพราะมันตกทิก อ้าวได้2ใบเลย
ガード。
งี้เธอหน้าถ้าไม่มีท่าอะไรแรงๆ
ターンエンド。
มากดมือผมนี่ก็ชิลแล้ว
スタンドアンドドロー。
ดูก่อนมีไหม
コール。
ไม่มีเลยใช้เทคมาเจ็ดก็ไม่ติด
ヴァンガードにアタック。
ガード。
ドライブチェック。
สองได้ บัตเบด
ドライブチェック。
มาเจ็ดโอเคแสดงว่าบัตดังไม่มีเลย มาเจ็ดที่ไม่มีบัตดาก็เนี่ยแหละ
ヴァンガードにアタック。
ป้องกัน
ガード。
ターンエンド。
スタンド
เทิร์นผมจั่ว
ドロー。コール。
ขออนุญาต
コール。
อันนี้ได้ใช้คุ้มเลย
スキル発動。
ยัด บึ้ม จริงๆเมื่อกี้ไม่น่าขอทับหน้าเอา counter blast ยัดไปแต่มันเปลือง blast นะครับ
スキル発動。
ไอ้ Gatling นี่มันไม่ต้องยิงก็ได้นะมันยัดได้แต่ว่ามันเปลือง blast นั่นแหละ
スキル発動。パワープラス。
บวก buff พลังกันเข้าไป
スキル発動。パワープラス。
ขอลงมาให้มันเกิน 15,000
ヴァンガードにアタック。
ตี van ครับ 17,000
ガード。
ドライブチェック。
ขอ trig หนึ่ง
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ได้มุ้ย โอเค heal trigger heal ได้ พลังนี้แล้วกัน
パワープラス。
นี้ 19,000 ครับ โปะตี van hit soul charge อ้
ヴァンガードにアタック。
スキル発動。
าวนี้ก็ แสดงว่าครั้งนี้เข้าแล้ว
完全ガード。
เพราะว่าครั้งนี้28
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ノーガード。
รับแต่โดยดีซะ
ダメージチェック。
ไม่ใช่ฮิวโอเค
私の勝ち。
โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ